นี่ค่ะยาสูบ ที่เราเรียกว่ายาเส้นยาฉุน เอามาแช่น้ำฉีดไล่แมลง พอดีต้นเกตวาหรือต้นพุทซ้อนเนี่ย แมลงชอบเพราะใบเขาอ่อน ก็ได้แช่ นี่ แช่ยาฉุนไว้ ใส่กระปุกใหญ่เลย แล้วเราก็ เอาน้ำปูนใส น้ำปูนใสใส่กระปุกนะคะนี่เป็นน้ำปูนใส แล้วก็ เอาน้ำยาเส้นยาฉุนเนี่ย ที่เราแช่น้ำไว้แล้วเนี่ย ผสมกับน้ำยาล้างจานไว้ แล้วก็มีน้ำสะเดาผสมไปด้วยค่ะ นี่ ฉีดไล่แมลงทุกเย็นฉีดคลุม ใบไม้ไว้แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ชอบเอา ยาเส้นยาฉุนเนี่ย วางไว้ตามยอดไม้แบบเนี้ย ให้แมลงมันเหม็น แมลงมันไม่มากวน ตรงยอดอ่อนที่ เขาเกิดใหม่ ในเมื่อแมลงมันเหม็นเราก็เลยเอาวางไว้ ทดลองมาตั้งแต่ที่เอาเขามาแล้วเนี่ย อันเก่าเนี่ย ปรากฏว่า แมลงไม่กวนยอดที่เราเอายาเส้นไปวางไว้ วางไว้ทุกยอดเลย ทดลองเองนะคะไม่มีใครบอก ในเมื่อมันเหม็นเราก็ เอาใส่เลย วางไว้ เหมือนเป็น กาดคุ้มกัน พอดีเขากำลังแตกยอดแตกดอกมา เนี่ย วางไว้ทุกยอดเลย กวนได้กวนไป มันมีกลิ่นฉุนจริงๆยาเส้นอันเนี้ย วางไว้ทุกยอดเลย มันจะมีแมลงขาวๆ คล้ายๆเพลี้ย เดี๋ยวเราก็จะฉีด น้ำที่เราผสมไว้เมื่อกี้ เนี่ยวางไว้บนยอด เห็นแมลงเดินหนีเลย เห็นแมลงเดินหนีเลย เนี่ยเราเอายาเส้นไปวางไว้ตามยอดอ่อนๆเนี่ย เดินเมาเลยมั้ง เป็นการทดลองนะคะ ในเมื่อแมลงเขาเหม็น ยาเส้นยาฉุน เราละลายน้ำฉีดแล้วก็ เราก็เอาไอ้เส้นยาฉุนน่ะ วางบนใบไม้ด้วยเลย มันชอบกินใบไม้อ่อน เราก็เลยทดลอง ตั้งแต่ตอนซื้อมาใหม่ๆอ่ะ ปรากฏว่ายอดอ่อนอ่ะ รอดหมดทุกยอด ไม่มีแมลงกวนเลยอ่ะ ฉีดพ่นให้ใบแล้วก็ ลำต้นกิ่งก้าน เปียกน้ำยาให้หมด แล้วก็เอายาเส้นเนี่ยวางบนเนี้ย คุ้มกันยอดอ่อนไว้ก่อน แล้วเขาก็เติบโตสวยงามมา แบบวันนี้ค่ะ จนออกดอก ทดลองแล้ว ปรากฏว่าแมลงไม่กล้าเข้าใกล้ยาฉุนยาเส้นเลย แล้วก็โรยไว้ใต้ต้น เขาก็ออกใบออกดอกดี ถ้าเราไม่ได้เอาวางไว้อะมันจะมีแมลงมาเกาะ เราก็หยิบแมลงออกแล้วเราก็รีบเอายาเส้น มาวางไว้ตามใบไม้ อ่อนๆที่เขาชอบกิน เขาก็ไม่มารบกวน แล้วเราก็ฉีด น้ำยาเส้นนี้ไปด้วย แบบนี้ค่ะ ทดลองแล้วมันได้ผล อันนี้ก็เก็บถวาต้น เล็กหน่อย ซึ่งเราก็เอาเข้าถุงอบแล้วก็ น้องก็เติบโต ออกดอกละ เอาวางไว้บางๆ กิ่งก้านใบเขาก็ยาวเอง ไม่มีแมลงรบกวน กิ่งก้านใบเอาให้โชคเลย เขาชอบตรงยอดอ่อน